อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ 34 นะจ๊ะ หัวข้อวันนี้คุณป้านกก็จะมาโปรยให้ฟังนะคะ ฟังให้ดีๆนะคะ อายกับสิ่งที่ทำนะคะ ดูแย่และก็แคร์ต่อสิ่งที่ดีที่สุดนะจ๊ะ คุณจะได้นะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้น 100% ชัวร์ส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยได้อายในสิ่งพวกนี้ละค่ะ มัวแต่ว่าอายในเรื่องที่ว่ากลัวเพื่อนไม่รัก กลัวคนรักหนีหาย กลัวคนไม่พอใจนะคะ เวลาเขาชวนกินข้าวไม่กินแล้วค่ะ เกรงใจ นะคะ แต่ในใจเมื่อไหร่กูจะได้แดกวะอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ถ้าอย่างนี้นะคะ ไปนั่งรอกินฟรีตามเพื่อนๆนะคะ ไม่รู้สึกอายนะคะแต่เวลาเขาชวนกินไม่กินแล้วค่ะ พอลับหลังนะคะ คนกลับบ้านเพียบเลย อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อายในสิ่งที่แย่ แล้วก็เรียนรู้ที่จะทำในสิ่งที่ดีๆ สมมุติว่าเพื่อนชวนไปแสวงบุญนะคะไม่ต้องปฏิเสธค่ะ ไปทันทีทันใดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนจะไม่คบไม่เคารพเรานะคะ แต่ถ้าเราไม่มีนะคะ ปฏิเสธทันทีทันใดไปเลยค่ะ วันนี้โอกาสนี้ไม่เหมาะไม่ควรละไว้เพื่อนไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามีพร้อมแล้ว บอกก็อย่างเชิดอกภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าเราสุจริตใจ เพราะเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งเฟกมานั่งปั้นหน้าหลอกเพื่อนให้มันเสียเวลาละค่ะ เพื่อนเขาก็จะได้อ๋อโอเค วันนี้เพื่อนไม่พร้อมไม่เป็นไร เดี๋ยววันหน้าเรามาชวนไปใหม่นะ ถ้าเมื่อไหร่คิดจะนะแก้ตัวเองได้นะคะ เริ่มทำซะตอนนี้เลยนะจ๊ะ <coughs> ดีกว่าไปนั่งแคร์ว่า โอ๊ยวันนี้เหรอได้สิเดี๋ยวเราจัดการให้นะ โอ้โห ไปนั่งแอบกู้หนี้ยืมสินมานะคะ เพื่อที่จะไปโปร ให้เพื่อนรู้ว่าฉันสามารถช่วยได้ แล้วก็มานั่งกุ้มนั่งทุกข์ทำไงดีนะจะหาเงินทันไหม ระหว่างตอนที่ยอมเสียหน้ากับ ตอนที่ว่ายอมเสียหน้ากับเพื่อนตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ดีกว่าตอนที่มันรอให้เพื่อนนะคะ จับไตได้ตอนสุดท้ายนี่แหละค่ะ อายมากว่านะเพื่อนนะจะบอกให้ถ้าไม่อยากอยู่ในสภาวะแบบนี้นะคะ ป้านกบอกได้เลยนะคะว่า อย่าแคร์ในสิ่งที่มันไม่ดีเลยนะคะจำไว้นะคะ เอาที่ดีเลยค่ะ แล้วก็บอกไปอย่างตรงไปตรงมานะคะ คุณก็ยายแอนอกสบายใจนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องวิตกกังวลว่า เพื่อนจะมารู้ความลับและความลับจะแตกเมื่อไหร่อะไรประมาณแบบนี้นะคะ เสียเวลาสร้างภาพนะคะ ยุคนี้นะคะ ชัดเจนเลยค่ะ ฝากเอาไว้ให้คิดนะคะ